โอ้เวลาตอนนี้นะครับ ตีสอง 1 นาทีนะครับ ฝนหยุดตกแล้ว กลับมาที่สถานที่ตั้งแคมป์นะครับ แต่ว่า เบ็ดผมหายไปคันหนึ่ง เชี่ย เบ็ดหายนะ เนี่ยเบ็ดผม4หลังนะเหลือ3หลังนะ เชี่ยแม่งควยจริงๆเลย แม่งคืออย่างว่านะครับสายนี้แม่งพวกขี้ยงขี้ยา ผ่านบ่อย ผมก็รีบกลับมาเพื่อนผมบอกว่าจะนอนอยู่ป้อมตำรวจชิบหายผมไปนอนได้ไง กลัวเบ็ดจะหายแล้วแบบ คือไม่มีทางที่ปลาจะดึงลงน้ำนะครับเพราะเบ็ดแต่ละคันผมผูกเชือกไว้เนี่ย ผมผูกเชือกเห็นไหม ผูกเชือกไว้โอ้โห ผ่านไป2คืนนะครับวันนี้วันที่3แล้วนะครับ เวลาตอนนี้เที่ยงพอดีพอดีแล้วนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อชุดใหม่ลงไปนะครับ มาลุ้นกันยาวๆนะครับว่า เราจะได้ดึงปลาใหญ่ไหม เหลือเวลาอยู่ที่นี่อีก2คืนนะครับ น่าจะกลับเช้าวันจันทร์นะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวย้ายไปหมายใหม่นะครับ <laughs> โอ้โหปล่อยเหยื่อไปเยอะแต่ปลาเงียบดีจัง อ่ะลุ้นกันยาวๆนะครับโอ้โหบรรยากาศดีลมเอื่อยๆลมเย็นสบายนะครับ นอนฟังเสียงกระดิ่ง นอนฟังเสียงรอก จะกินปลาใหญ่ ใจต้องนิ่งนะครับ จะกินปลาใหญ่ต้องใช้เหยื่อ ก้อนใหญ่ ใช้เบ็ดคันใหญ่แต่ขอเบ็ดก็ต้องใหญ่ด้วยนะครับ ที่สำคัญ ใจเราก็ต้องใหญ่ด้วยนะครับ วันนี้มันไม่กินนะครับ พรุ่งนี้มันก็อาจจะกิน ถ้าพรุ่งนี้มันไม่กิน วันมะรืนมันก็อาจจะกินเบ็ดเรานะครับ แต่ถ้าวันมะรืนมันยังไม่กินอีก เราอาจจะต้องถอยก่อน <laughs> ถอยตั้งทัพก่อนแล้วก็อาจจะต้องมาลงเหยื่ออ่อยใหม่นะครับแต่ ย้ายหมายนะครับเดี๋ยวทริปหน้าผมมีอีกหมายหนึ่งนะครับ ก็ลงเหยื่ออ่อยไปได้2วันแล้วนะครับ ลุ้นกันยาวๆนะครับเหลือเวลาอยู่อีก เดี๋ยวจะตกทริปนี้อีก2คืนนะครับ เช้าวันจันทร์นู่นแหละนะครับ ถึงจะ ย้าย หวังว่าน่าจะได้ดึงปลายักษ์สักตัวนะ แม่ เจอ มือ sniper ในตำนาน แกบอกว่าแกเจอปลาบึกยักษ์ ทำให้เราใจสั่นไปเลย ไซส์100 กิโลขึ้นเนี่ย เบ็ดเราเอาขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาไซส์กิโลหนึ่งขึ้นก่อนให้มันได้ก่อนเถอะเนี่ยวันนี้ 4 โมงเย็นแล้วนะครับแต่ว่าน้ำยังไม่นิ่งนะครับ ลมยังแรงอยู่ มีคลื่นน้ำขึ้นอยู่นะครับ เบ็ด เราก็ยังเงียบอยู่เหมือนเดิมนะครับ ลุ้นกันไปยาวๆได้เวลาแล้ว ปลาจ๋าปลามากินเบ็ดเถอะปลาใหญ่ แม่บรรยากาศดีจริงๆนอนหลับ ไปเป็นชั่วโมงเลยนะครับเมื่อกี้สะดุ้งตื่นขึ้นมานึกว่าปลาจะกินเบ็ด ยังไม่มีอะไร <laughs> ธรรมดานะครับตกปลาใหญ่ต้องใช้เวลาหน่อย ที่สำคัญคือถ้ามันเข้าเหยื่ออ่อยอ่ะมันไม่มีปัญหาวันเดียวก็ได้แล้วนะครับคงไม่ได้อยู่ยัน3 คืน 4 คืนแบบนี้นะครับ <laughs> อันนี้มันยังไม่เข้าเหยื่ออ่อยเราแล้วก็รอมันก่อนนะครับ ตั้งแต่ ปลาชะโดนะครับ มาระบาด <laughs> อยู่ในอ่างเก็บน้ำตรงนี้แหมปลาเล็กปลาน้อยก็หายไปเยอะนะครับ ปลาตะพงปลาตะเพียนนี่เงียบไปเลย5 โมงเย็นหน่อยๆแล้วนะครับตอนนี้น้ำเริ่มนิ่งแล้วนะครับ ลมเริ่มไม่มีแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหมายหนึ่งนะครับ อีกหมายหนึ่งที่ ออยเหยื่อไว้นะครับ ไปดูว่ามันมีปลาเข้าไหมมีฟองปลาเข้ามาหากินไหม มุมนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้มาตัดหญ้าสักหน่อยแล้วก็ เอาต้นกระถินนี้ออกนะครับต้นกล้วยต้นกระถิน ออกนิดหน่อย เคลียร์แล้วก็ เคลียร์จอกตรงนี้นะออกนะครับ ลงตัดต้นทูบนี้นิดนึงเอาห่วงยางมาลอยแล้วก็เคลียร์ มันมีฟองปลาหากินนะผมอ่อยเวิ้งนี้นะครับเนี่ย หมายนี้น่าจะเหมาะกว่าหมายนั้นนะ เงียบสงบดีด้วยรถไม่ผ่าน ทุ่นขาวๆที่เขาผูกไว้เป็นกอไผ่นะครับ กอไผ่ ก็พอมีฟองปลา นิดๆหน่อยๆแต่ยัง ต้องมาดูนานๆนะเนาะ ว่ามันจะมีแบบไผ่ปลาเข้ามากินอาหารเยอะไหม แต่ตอไม้เยอะนะครับโซนนี้ตอไม้กอไผ่เยอะหน่อย ต้องเปิดเบรก ฝืดๆไปเลยแหละ ไปกลับไปเบ็ดนะครับ ร่มเงาทั้งวันเหมือนกันแต่ว่าต้องขุดหลุมฝังเสาสำหรับผูกเปหน่อยแล้วกัน เคลียร์ไม้พวกนี้ออก 6 โมงเย็นพอดิบพอดีนะครับ ยังเงียบอยู่เหมือนเดิมคืนนี้ คืนแรกผ่านไป คืนสองคืนสามค่อยๆผ่านไป ฟองมันเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรเนี่ย มันดูดมาเป็นแถวตั้งแต่นู่นเลยนะครับเนี่ยมุมนู้นเลย ลากยาวมาเป็น 20-30 เมตรนู่นไปยัน นู่นเลย แต่นู่นเหยื่ออ่อยแล้วกับเหยื่อตกปลาเลยอยู่นู่น ทำไมมันมาหากินใกล้ฝั่งตรงนี้ทำไมไม่ไปกินเหยื่ออ่อย ปลาอะไรเนาะ เดี๋ยวยังไม่เปลี่ยนเหยื่อนะครับรอสักหน่อยก่อนแล้วกัน อาจจะเปลี่ยนเหยื่อช่วงทุ่มสองทุ่มก็ได้นะครับ รอลุ้นปลาไอตัวที่มันหากินละแวกนี้ก่อน มันไม่ได้กินอาหารเราเลยเหรอ เหยื่อตกปลาเราก็ใช้สูตรนี้ตลอดนะเมื่อก่อน มันก็หอมดีนะ คล้อยค่ำเข้ามาเต็มทีนะครับ คืนนี้ก็คง อยู่บนสันเขื่อนคนเดียว <laughs> เดี๋ยวรอดูนะครับก็อาจจะมีทีมงานออกมานั่ง แก้ เมลัยด้วยนะครับ <laughs> พูดคุยกัน <laughs> หรือถ้าไม่มีใครออกมาเล่นด้วยก็คงอยู่คนเดียวนะครับ สักทุ่มสองทุ่มแล้วกันอาจจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับ รอลุ้นหัวค่ำแบบนี้ก่อน <coughs> โอ้สวัสดียามเช้านะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งวันนะครับ เวลาตอนนี้6 โมงเช้านะครับ โอ้ยกองไฟแล้วก็มอดดับไปแล้ว เบ็ดก็ยังเงียบอยู่นะครับ โอ้บรรยากาศดีมากอากาศวันนี้หนาวกว่า2คืนแรกนะ เดี๋ยวสายๆสัก2 โมงเช้าค่อยจะเปลี่ยนเหยื่อเบ็ดนะครับ เดี๋ยวจะไปดูหมายด้านนู้นที่อ่อยไว้อีกหมายหนึ่งนะว่ามี ฟองปลาเข้าไหม นี่ยังเงียบอยู่เลยเบ็ดเราแล้วก็ ไม่มีฟองปลาเข้ามาหากินเลย โอ้อากาศเย็นมากเลย น้ำเริ่มนิ่งแล้วนะครับลมสงบแล้วนะครับโอ้โห บรรยากาศดีคอยค่ำแบบนี้ เมื่อวานเนาะช่วงหัวค่ำนะครับก่อนจะค่ำนะครับโอ้โหมัน ฟองอากาศปลามันหากินนี่มันนู่นยาวมาจากมุมนู้นเลยนะครับ ลากมานู่นยาวไปสุดนู่นเลยนะครับแต่มันไม่เข้าเหยื่อเราเลย รอดูว่าวันนี้จะเข้ามากินอีกไหมปลาแบบเดิมเนี่ย แต่มันเป็นฟองเม็ดเล็กๆนะไม่รู้ว่าปลาอะไร มารอลุ้นกันเนาะ ธรรมดานะครับเฝ้าปลาใหญ่ ถ้าปกติถ้ามันเข้าเหยื่ออ่อยมันก็น่าจะนี่แหละฟองอากาศคงเต็มเวิงนะครับ แต่รอบนี้โอ้โห ค่อนข้างเงียบเหมือนกันมีแต่ฟองเล็กๆฟองปลาเล็ก คืนนี้น่าจะมีเพื่อนนะครับมีเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อน คนหนึ่ง ออกมาสนทนา แกเล่ากันนั่นแหละ <laughs> ความหมาย พอได้ก่อไฟผิงนะครับอากาศเย็นๆแบบนี้ 5 โมงเย็น 37 นาทีนะครับพระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะครับ ตกลงเหลี่ยมภูเขาโอ้โหภาพที่สวยงามมากเลยนะครับ อย่างน้อยไม่ได้ปลาแล้วก็ได้บรรยากาศนะครับ <laughs> แต่ว่าศึกยังไม่จบนะครับเหลือวันพรุ่งนี้อีก1วัน คืนนี้คืนสุดท้ายแล้วนะครับ ผมไปเก็บไม้ฟืนมาเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ ด้านนู้น เก็บไม้ฟืนเตรียมที่จะก่อไฟนะครับสักหน่อย ก่อไฟ ฝนก็คงไม่ตกแล้วแหละฟ้าเปิดแล้วนะครับ เมื่อกี้โอ้โหมันปลอยมา <laughs> มืดๆครึ้มๆมา โอ้ฟ้าสวยจริงๆ หลายคนไปตกปลา ก็เพื่อจะเอาปลานะครับ หลายคนไปตกปลาก็เพื่อจะเอาบรรยากาศนะครับ ส่วนผมนั้น เรื่องของปลาก็เรื่องรองนะครับ เรื่องของบรรยากาศนั้นก็เรื่องรองนะครับ จริงๆที่ออกมาตกปลาเนี่ย <laughs> ตั้งใจมาหาที่กินเหล้ากับเพื่อนนะครับ <laughs> แต่เขาบอกว่ากินอยู่บ้านก็ได้นี่ถ้าไม่เอาบรรยากาศนะแต่กินอยู่นี่มัน <laughs> เมียไม่ด่า <laughs> โอ้ท้องฟ้าสวยจริงๆ คล้อยค่ำเข้ามาเต็มทีนะครับแสงสุดท้ายนะครับโอ้โหสวยงามมากเลย แหม บรรยากาศก็ดี เมรัยก็กุนหอม กับแก้มก็เลิศรส <laughs> ขาดก็จะเพียงนาลีมาเคียงกาย <laughs> โอ้โหดูดิอะไรจะสวยขนาดนี้เนี่ย ถ้าปลาดึงเบ็ดหน่อยให้ลอกร้องลั่นเนี่ยโอ้โห เนี่ยขอให้ค่ำนี่แหละ ไม่มีฟองปลาเข้ามาหากินเลยเนี่ย แป๊บเดียวไฟก็ลุกวาบวาบนะครับโอ้ โอ้ แค่ได้กลิ่นควันนี่ก็โอ้โห แค่ได้กลิ่นควันนี่ก็ได้บรรยากาศแล้ว ธรรมดานะครับคนติดบรรยากาศแบบนี้ <laughs> ได้สักโบกคือจะดีแท้ สักหน่อยก่อนนะครับ ให้มันมืดสนิทก่อน ท้องฟ้ายังไม่มืดเลยยังไม่มีเพื่อนออกมา คืนสุดท้ายแล้วจะมีใครออกมาเล่นเป็นเพื่อนไหมน้อ <laughs> โอ้ไม่น่าเชื่อ4 คืนจะ4 คืนนี้ ปลาไม่มีสักตัวเลยที่จะมาเล่นเบ็ด โอ้สันเขื่อนเงียบๆเงาๆเว้ยวันนี้ สองทุ่ม 56 นาทีนะครับจนจะ3 ทุ่มแล้วนะครับ มีฝนตกมาไปปลอยๆนะครับเหมือนเยี่ยวจักจั่นเหมือนเดิมมาแหละแต่ว่าดู ดาวเทียมแล้วนะครับดูแอปพยากรณ์ผ่านดาวเทียมแล้วก็ไม่มีหรอกไม่มีกลุ่มเมฆอะไรแค่ไปปลอยมานะครับคืนนี้คงไม่มีฝนแรงมาหรอก ขึ้นเปลแล้วครับนอนแล้วมีเพื่อนมาเมาอาลากอะไรด้วยคนหนึ่งนะครับ ไม่รู้เขาจะนอนอยู่กับผมยันสว่างไหมเพราะว่าแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะนอนเฝ้าเบ็ดยันสว่างไหมเขาชวนไปจ๋าจ้าจ๋าจ้าอย่างเดียวเลยเนี่ย
ชวนเราไปร้านอาหาร ชวนเราไปร้านอาหาร
ทำใจอยู่เราทิ้งเบ็ดไปได้ไหมเนี่ยกลัวเบ็ดหายเนี่ยอุปกรณ์เราก็เยอะแยะโอ้ตายตายตาย
ชวนเราไปร้านอาหาร
เอ้ยไปจ๋าจ้าอย่างเดียวเลยไม่ไปดีกว่านะเรากลัวเบ็ดหาย โอ้คนมันพลุกพล่านอยู่เด้อไม่เห็นคนเนี่ยเบ็ดหายจริงเด้อนี่ เที่ยงคืน57 นาทีนะแม่งฝนตกที่ <laughs> ยิบหาย โอ้ตกแรงด้วยแม่งเมฆก้อนเดียวนะครับแม่งตกแค่ 2-3 หมู่บ้านที่บ้านผมเอง โอ้โหดู เกือบเก็บของไม่ทันเนี่ยหนีมาอยู่ป้อมตำรวจนะครับเนี่ยโอ้ตำรวจก็ไม่อยู่หรอก โอ้โหเก็บเปสนามเก็บข้าวของยัดใส่ถุงพลาสติกมา โอ้ยแม่งเก็บ
ตอนนี้ยึดป้อมตำรวจแล้ว
ฮะ
ตอนนี้ยึดป้อมตำรวจแล้ว
เคลียร์กับตำรวจไปแล้วแม่งห้องน้ำก็มีแม่งนอนละแม่งนอนในป้อมตำรวจละเบ็ดไปนู่นเลย หาลาก ตกแรงด้วยชิบหาย โอเควันนั้นผมมากวาดเองตรงนี้ตำรวจไม่อยู่ผมไม่กวาดมากวาด โอเคนะครับโอ้โหสะอาดสะอ้านมีเสือด้วยแม่งหลบฝนเลยเราอยากหลบยาวเลยตกแรงด้วยไม่ใช่ตกธรรมดานะครับแต่แม่งเมฆก้อนนิดเดียว โอ้โห ถ้าช้ากว่านี้อีก10 กว่านาทีนี่เปียกกันหมดนะ นี่ก็เปียกเยอะแล้วนะเพราะมัวเก็บเปสนามเก็บอะไรอยู่
มันจะพูดไปเลย คือเราที่ทำหน่อย
โอ้เวลาตอนนี้นะครับ ตีสอง 1 นาทีนะครับฝนหยุดตกแล้ว กลับมาที่สถานที่ตั้งแคมป์นะครับแต่ว่า เบ็ดผมหายไปคันหนึ่ง เชี่ย เบ็ดหายนะ เนี่ยเบ็ดผม4 หลังนะเหลือ3 หลังนะ เชี่ยแม่งคุยจริงๆเลย แม่งคืออย่างว่านะครับสายนี้แม่งพวกขี้ยงขี้ยา ผ่านบ่อย ผมก็รีบกลับมาเพื่อนผมบอกว่าจะนอนอยู่ป้อมตำรวจชิบหายผมไปนอนได้ไง กลัวเบ็ดจะหายแล้วแบบ คือไม่มีทางที่ปลาจะดึงลงน้ำนะครับเพราะเบ็ดแต่ละคันผมผูกเชือกไว้เนี่ย ผมผูกเชือกเห็นไหม ผูกเชือกไว้โอ้โหแล้วแม่งมันเอาเบ็ดผมไปเนี่ย ผมก็พอจะรู้ตัว คนที่เอาไปอยู่ในพิกใน list ผมนี่นะผมรู้จัก พอมีคนที่ชอบลักขโมย ของที่ผ่านเส้นทางนี้อยู่ ดูดิมันเอาของผมเนี่ยเบ็ดผมหายไป1 คันเนี่ย เฮียโอ้โหได้ว่าสีทองผมได้ว่าอะไรนะ สปอร์ตไลน์ เฮ้ยมันเอาเบ็ดผมไปโอ้ มานั่งดูผลงานนะครับ เพื่อนผมบอกดีแล้วที่มันไม่เอาไปทั้งแผงเนี่ยไม่โอ้โหแป๊บเดียวเองนะ หลังจากฝนตกก็ ฝนตกหยุดประมาณ20นาทีนะผมถึงกลับมาเพราะว่า <laughs> คุยกันกับเพื่อนอยู่ถกกันเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ป้อมตำรวจ โอ้น่าจะกลับมาเร็วกว่านี้แป๊บเดียวเองหายไปเลยแล้วแบบ ลอกได้ว่าสีทองอ่ะไอ อะไรล่ะรุ่นอะไรล่ะ ได้ว่า สปอร์ตไลน์สปอร์ตไลน์ เบอร์ 5,000 แล้วในรอกก็ใช้สาย PE 100ด้วย แล้วคันลูมิสอีก โอ้โห ตายกำ เฮ้ย ปลาก็ไม่ได้ฝนก็ตกใส่ เบ็ดมาหายอีก กำเวรเวรกรรมแท้ๆ เอาซะเป็นหมดกำลังใจที่จะอยู่เฝ้าปลาใหญ่ตรงนี้เลย โอ้โหเฝ้ามา4 คืน เฮ้ย เวลาตอนนี้นะครับ 5 โมงเช้าพอดีพอดีนะครับผมก็เก็บเบ็ดผมเรียบร้อยแล้วนะครับทริปนี้นะครับ ก็คง ปลาไม่ได้นะครับ แถมเบ็ดยังหายด้วยโดนขโมยไป1 คันนะครับ เมื่อคืนเปียกฝนอีกโดนฝนตกใส่อีกนะครับ เป็นธรรมดานะครับการตกปลาออกมาตกปลานั้น เรามากได้มากยิ่งกว่าปลานะครับมันไม่ได้ปลาไม่เป็นไรเป็นเรื่องธรรมดานะครับการออกมาตกปลาทริปนี้4 วัน 5 คืนนะครับไม่ได้ปลาไม่เป็นไรนะครับมันได้ความทรงจำได้บรรยากาศบ้างได้อะไรแต่ว่ามันเสียความรู้สึกนิดเดียวตรงที่ว่าเบ็ดหายนี่แหละ ก็พอมีบุคคลต้องสงสัยอยู่ ไอ้คนหนึ่งนะครับ ก็เป็น ขี้ยา ในหมู่บ้านนี่แหละมันชอบ เดิน กลางคืนก็ผ่านนี่แหละกลางวันก็ผ่านนี่เดินแล้วก็ชอบขโมยของสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันก็ผ่านนะ2 ครั้งนะผมก็เรียกมันกินเหล้าด้วยตลอดนะตอนผ่านนะ ผมว่าแล้ว ไม่น่าเลยฝนก็ตกมาเป็นใจ ไปหลบฝนประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ ฝนหยุดได้ประมาณ20 นาทีนะคือผมก็มัวนั่งสนทนากันกับเพื่อนต่ออยู่ในป้อมตำรวจเนาะ พอกลับมาแค่นั้นแหละ โอ้โหเบ็ดหายไปเลย ไม่เป็นไรก็ให้ทีมงานหมู่บ้านใกล้ๆ 2-3 หมู่บ้านนี้กำลังสืบนะครับว่ามันเอาไปขายไหมมันต้องไปขายพวกนี้เพราะทุกอย่างที่มันเอาไปขายไม่ว่าจะเป็นข้าวสารมันก็ไปขายหมู่บ้านใกล้ๆอ่ะน้ำมันที่มันขโมยของญาติพี่น้องมัน น้ำมันเติมรถไถเติมอะไรนะครับขโมยไปก็ไปขายในสิ่งของ ต่างๆนะครับเดี๋ยวให้เขาสืบดู ธรรมดานะครับ ออกมาตกหมายที่เป็นหมายตกปลาที่ เป็นสันเขื่อนแบบนี้มันคนอื่นเข้าถึงนะครับ เราไม่ได้อยู่ตามหุบตามอะไรแบบนั้น ก็ระวังระวังกันด้วยนะครับ อาจจะดีแล้วอาจจะมันเอาไปแค่เบ็ด ดีคนไม่อยู่ถ้าคนอยู่มันอาจจะมีการทำร้าย อะไรกันนะเราก็ระวังตัวด้วยแล้วกันเนาะฝาก คนไปตกปลาด้วยแล้วกันเนาะระวังตัวแล้วกัน ผมเข้าป่าเข้าเขามาไม่รู้ว่ากี่ปีนะเดินป่าเดินภูเขาไม่เคยกลัวเลย งูก็ไม่กลัวหมีก็ไม่กลัว ผีก็ไม่กลัว แม้แต่มาตกปลาตามสันเขื่อนตามฝายน้ำล้นนี่กูกลัวนิดนึงอยู่นะเพราะว่าคนบ้ามันเยอะแล้วก็พวกขี้ยามันเยอะ อ่ะคลิปนี้นะครับเอาไม่ได้ปลาไม่เป็นไรนะครับ รอคลิปหน้านะครับ วันนี้ช่วงเย็นผมจะไปอ่อยอีกถังหนึ่งที่หมายที่ผม ทำไว้ที่หนึ่งนะครับที่อ่อยปลาไว้เมื่อ 3-4 วันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยเคลียร์หมายก่อนทำความสะอาดนะครับ ส่วนหมายนี้ก็จะอ่อยลงเหมือนเดิมนะครับอาจ จะมาอ่อยสักอาทิตย์ละครั้งรอดูว่าเมื่อไหร่ปลาเข้าถึงจะกลับมาตกนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ปลานะครับ มานอนเฝ้าปลาใหญ่อยู่4 คืน 5 วัน